ตอนนี้เอาไปตีระฆังอีกฝั่งหนึ่ง
โอเคตีระฆังฝั่งหนึ่ง
ทุกคนเราไปเติมน้ำมันกัน เย้
ถือดิไปเต
ไม่เห็นเลยฮะ ตัวสั้นเกิน ช่วยหน่อย
เทเลย
มาแล้วกัน
เทให้หมดเลย พอแล้วแบ่งให้น้องมาเทให้บ้าง ไปน้องทำบุญเติมน้ำมันด้วยค่ะ โอเค โอเคหลวงพ่อโตนะครับวัดป่าเลไลโอเคแป๊บนึงนะ Kimtan ทุกจ้ากราบ หนึ่งกราบกราบโอเคเก่งมากครับ
บาย
แล้วก่อน bye bye ทุกคนอีกที
bye bye ทุกคน
เจอกันใหม่นะครับ
ใหม่นะ subscribe คือ Kimtan Lmao
โอเคsubscribe กดไลค์กดติดตามที่ไหนครับ
ที่ Kimtan Lmao
โอเค
กดแชร์ด้วยนะ
โอเคครับบ๊ายบาย